สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้นะครับทางผมจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่ที่ประเทศอเมริกาแล้วก็ประเทศยุโรปนะครับ ก็คือเครื่องพ่นละอองฝอยชนิดแบตเตอรี่นี่เองนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับ ตัวนี้ก็มีชื่อว่า AIROSTAR ครับ จาก Aerofog เยอรมนีจากประเทศเยอรมันนะครับ ครับตัวนี้นะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือใช้ระบบแบตเตอรี่ ซึ่งหลังจากที่ผมขายงานราชการมานะครับ ทางราชการทางเทศบาลทางหน่วยงานเนี่ย เขา แจ้งมาว่าบางทีเนี่ย ทาง ผู้คนทางชุมชนเนี่ยทางบ้านเรือนประชาชนเนี่ยบางทีทางหน่วยงานเนี่ยอยากจะเข้าไปพ่น กำจัดแมลงในบ้านให้ แต่บางทีเนี่ยทาง ประชาชนเนี่ยเขาไม่อยากให้พ่นเพราะว่าการใช้เครื่องพ่นหมอกควันเนี่ยพ่นไปเนี่ยมันจะทำให้ควันเยอะทำให้ควันติดผนัง มันจะมีกลิ่นน้ำมัน รวมถึงเครื่องพ่นละอองฝอยสะพายหลังเนี่ยก็เวลาสตาร์ทเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นน้ำมัน เพราะว่ามันใช้เผาผลาญโดยน้ำมันเบนซิน 95 นะครับ แล้วก็เวลาพ่นเนี่ยก็ เสียงดังหนวกหูแล้วก็มีกลิ่นแรงครับผมก็เลย อยากจะมานำเสนอตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แก้ปัญหา ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับประชาชนที่ไม่อยากได้เครื่องเสียงดัง ไม่อยากได้เครื่องน้ำมัน ที่มันพ่นแล้วติดน้ำมันเวลาที่เข้าไปพ่นในบ้านนะครับ ก็ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ AIROSTAR นะครับ ตัวนี้ดียังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องที่ เป็น Go Green Global ครับ ก็คือเป็นเครื่องที่ เหมือนกับ รักโลกนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ จะไม่ได้ใช้น้ำมัน จะไม่ได้ใช้ดีเซล จะใช้น้ำเปล่ากับแบตเตอรี่นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับเนี่ยครับเราก็ทำการเสียบปลั๊ก เสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการพ่นนะครับ ชาร์จรอบหนึ่งเราก็จะสามารถพ่นได้1ชั่วโมงเต็มนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ มาพร้อมวัสดุ PVC เกรด A เลยนะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นถัง PE ครับ เป็นถังที่ป้องกันการกัดกร่อนของสารเคมีได้นะครับ มีขนาด 2.5 ลิตรนะครับ ครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมงวงช้างครับ ซึ่งทำการสามารถชอดชัยไปตามซอกมุมได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมสายสะพายนะครับ เราจะสามารถสะพายไปพ่นที่ไหนก็ได้เลยนะครับ มาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนี้ฮะ เครื่องติดแล้วครับ เนี่ยครับ ละอองเนี่ยก็ ต้องสังเกตดูดีๆครับละอองเนี่ยมีขนาดต่ำกว่า30ไมครอนจะอยู่ที่ประมาณ 15-17 ไมครอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นไมครอนที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ไมครอนประมาณ 15-17 เนี่ยมันจะทำการลอย ตามลมนะครับลอยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไม่ขึ้นไม่ลอยขึ้นหรือมันจะไม่ตกพื้นมันจะลอยไปเรื่อยๆระยะการพ่นก็ได้ไกลถึงประมาณ11 เมตรเลยนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็ตัว สายก็เป็นวัสดุเกรด A นะครับยืดหยุ่นฮะไม่หักไม่งอง่ายฮะยืดหยุ่นใช้งานได้นานครับ ครับผม ส่วนแบตเตอรี่ก็จะอยู่ภายในตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Air Flow นะครับเราจะดึงลมเข้ามาแล้วก็ทำการพ่นออกไปนะครับ ครับผม ครับตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับฆ่าแมลงได้นานาชนิดเลยครับมดมอดปลวกแมงวันยุงแมงสาบ ผึ้ง เต่าทอง แมลงศัตรูพืชแมลง กัดต่อยตัวเลือด เห็บหมัดอะไรพวกนี้ครับสามารถพ่นได้เกือบทุกชนิดเลยครับในด้านกำจัดแมลงรวมถึงสามารถพ่นเพื่อควบคุมโรคระบาดได้นะครับแล้วก็สามารถพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคก็ได้นะครับพ่นในโรงหนังก็ได้ครับพ่นเวลาที่ โรงหนังเนี่ย ผู้ชมเนี่ยออกไปแล้วนะครับแล้วก็ทำการพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรค นะครับฆ่าเชื้อโรคในโรงหนังนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวสารพัดประโยชน์ก็ใช้งานง่ายนะครับ AIROSTAR นะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดและถือว่าเป็นเครื่องที่ดีที่สุดเลยก็ได้ครับจากประเทศเยอรมันนะครับแบรนด์ AIROSTAR ก็นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับครับหน่วยงานไหนหรือลูกค้าไหนเนี่ยอยากจะเห็นเครื่องอยากจะสาธิตเครื่องอยากจะลองใช้ก็ สามารถโทรหาเราได้ครับเบอร์ 024397289 ครับก็บริษัท ENRICH FOGGER ก็ เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยแนะนำเครื่องคอยเอาเครื่องไปให้ดูไปใช้งานให้ดูว่า ถูกใจลูกค้าไหมนะครับก็ เราก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับทั้ง 77 จังหวัดแล้วก็สามารถจัดส่งได้ทุกเขตทุกตำบลทุกอบตทุกเทศบาลเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ